ครับสวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผม ก็ปืนทรงกำคอว่างอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณ3กระบอกนะครับ ทรงกำคอนะครับงานไม้พันท้ายหนานิ้ว3เซนนะครับก็พอดีพอดีเลยนะครับ ก็ส่วนตัวไกปืนนะครับเป็นไก safe นะครับ safe นะครับผมเป็นตัว milling ไล่เบา ตัวขาเหนี่ยวไกนะครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นท้ายไม้สักนะครับผมรางประดู่นะครับแล้วก็ส่วนปีกเป็นงานอลูมิเนียมปรับระดับได้ด้วยนะครับ แถมตัวประกบปีกให้ด้วยครับลายไทยสวยงามเลยครับนี่ ชุดยิงนะครับจะมียางแล้วก็มี PE ให้1ชุดเลยนะครับพร้อมท่อ PVC นะครับผมแล้วก็ลูกดอก1ลูกนะครับตัวรางนะครับรับน้ำหนักยางได้นะครับตามปีกเลยนะครับจะมี5เส้นกับ3เส้นนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับนะถ้าท่านใดนะครับสนใจก็ทักแชทช่างพีทมาเลยครับผมนะครับราคาคุยกันได้ครับตัวนี้เป็นราคาถูกแล้วก็มีตัวราคาแพงด้วยนะครับผมมีหลายราคานะครับของช่างพีทนะครับก็ฝากกันน้าไว้หน่อยนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ